พี่เอกพี่เอก
อะไรอ่ะพี่ฝน
วันนี้นะเดี๋ยวจะพาพี่สาวคนสวยอ่ะไปหาอะไรกินหน่อยอ่ะ
อ้าว โอ้โหข้ามมาเป็นวัน
<laughs> ก็เมื่อวานน่ะไม่ได้พาไปไงเพื่อนเขาทวงด้วยนะ
อ้าวแล้วจะทำยังไงกันดีล่ะ
เอาก็ไปชวนดิเรื่องง่ายๆแค่นี้เอง
แหม
มาเร็วๆเข้าแต่ว่าพี่ฝนไม่ค่อยมีเงินน่ะเดี๋ยวขอพี่เอกเลี้ยงแล้วกันนะ
เอ้า
แหมนิดนึงนะแค่เลี้ยงข้าวมื้อเดียวเอง
อือหือ
ปุ๊กปิ๊กโบขึ้นมายังเนี่ย
ฉันขึ้นมาตั้งนานแล้ว
เมื่อวานน่ะพี่สาวคนสวยทำยังไงอ่ะให้มีหิมะตกอ่ะ
อืมเห็นเขาเต้นเหมือนนกกระเรียนอ่ะ
เต้นเหมือนนกกระเรียนหรอ
อ่า
โอ้ยเก่งชะมัดเลยนะนี่นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวจอดตรงนี้ดีกว่าน่าจะปลอดภัย
บู บู
มาเร็วมาเร็วโอ้โหโอ้โหพี่เอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพี่สาวคนสวยรอก่อนพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยพี่เอกรถมาแล้วทำไงอะ
ก็ให้เขาไปก่อนดิ
รถรถจะชนหรือเปล่าอะ
ไม่ชนหรอกมั้ง
เฮ้ยไม่ชนเหรอแล้วแล้วลุงไม่รู้อะ
ก็คงไม่ชนทุกวันหรอก
เจ๊ เจ๊หยุด ไม่หยุดอะไม่หยุดอือหือโอ้ย นิดเดียวเองอะอ้าย
อีกนิดเดียว โอ้โห
โอ้โห
อะไรมันจะพอดีขนาดนั้น
โอ้โหดวงดีใช่ไหมเลย
อืม
ว่าไงเป็นไงวันนี้ฉันดวงดีเห็นไหมล่ะฉันไม่โดนชนเลยฉันเก่ง
เออ <laughs>
คือว่าวันนี้นะคะเราจะพาพี่สาวอะไปหาข้าวกินหน่อยโอ้โหปุ๊กปิ๊ก ชีวิตนายเกือบไม่รอดแล้วไหม
ไม่เป็นไรหรอกนะฉันข้ามมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้นิดเดียวเลยอ่ะใจหายใจคว่ำนึกว่านายจะโดนลุงไม่รู้ชนซะแล้ว
โอ้ฉันไม่เคยโดนลุงไม่รู้ชนหรอก
เอางี้ดีกว่าไปเร็วพวกเราเดี๋ยวไปหาอะไรกินหน่อยเอาแล้วปุ๊กปิ๊กนายหายไปไหนกระโดนกระเด็นไปไหนล่ะ
งั้นไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวมา
เอางี้ดีกว่าเจ๊วันนี้เราจะพาไปกินข้าวนะคะหากินข้าวงั้นเหรอ
อืม เป็นการตอบแทนจากครั้งที่แล้วนะครับ
เรื่องอะไรอ่ะฉันจำไม่ได้
อ้าวก็ที่เปลี่ยนเมืองให้มีหิมะไง
โอ้เรื่องนั้นเองแม่นิดเดียวแต่ว่าไปกินข้าวก็ดีเหมือนกันนะ มาเร็วเข้าขึ้นรถ ปุ๊กปิ๊กขึ้นไปทำอะไรบนหลังคา
ก็ข้างในเต็มอ่ะ
มาไม่เป็นไรงั้นนายก็เอาขาเกี่ยวเอาไว้ก็แล้วกันนะ
อ่ะ
เล็บจิกไว้ดีๆอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวไปกินข้าวที่ร้านคาเฟ่แมวก็แล้วกันนะพี่เอกนะ
อืมร้านนั้นก็ได้ใกล้ๆก็ดี
แต่ว่ากินข้าวอย่างเดียวจริงๆหรอ
อ้าวอยากได้อะไรล่ะครับ
เออฉันอุตส่าห์ทำให้เมืองทั้งเมืองกลายเป็นหิมะแล้วอ่ะฉันขออย่างอื่นด้วยได้หรือเปล่าล่ะ
<laughs> อะไรอีกแล้วพี่ฝน
ขออะไรอ่ะพี่เอกเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันกินข้าวก่อน วันนี้จะกินอะไรดีนะ
อืมกินอะไรดีนะ
อันนี้ดีกว่าขนม
อ๋อพี่
โอ้ยเดี๋ยวฉันกินขนมเบื้องดีกว่า
งั้นพี่เอกกินผัดไทยแล้วกัน
นี่เลยพี่ฝนกินขนมเค้กเจ๊คนสวยกินอะไรนะอ๋อฉันกินขนมเบื้องอ่ะฉันชอบมากเลย
มันขนมเบื้องตรงไหนแล้วนะ
แล้วมันอะไรล่ะ
น้ำมันพายฟักทองไหม
เอาเหรอ เจ๊คนสวยนี่ตลอดเลยเออเดี๋ยวนะว่าแต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าอยากจะได้อะไรเพิ่มงั้นเหรอ อ๋อเรื่องนั้นนะเหรอคือว่าไม่รู้ว่าเธอจะทำให้ฉันได้หรือเปล่านะ ฉันน่ะอยากมีเออเออชุดสวยๆใส่มั่งนอกจากตัวนี้น่ะเป็นความใฝ่ฝันของฉันนะ <laughs> ได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ชุดสวยๆงั้นเหรอ ใช่ชุดสวยๆโดยเฉพาะชุดเธอเนี่ย
ฮะก็
ฮะ
พี่ฝนถอดชุดให้เขาดิ
ถอดชุด จะดีเหรอ
<laughs>
เออเออเอาอย่างนั้นก็ได้ถ้าอยากจะใส่ชุดพี่ฝนมันก็จะแบบยุ่งยากนิดนึงหน่อยนะเจ๊คนสวยโอ้ยยุ่งยากอารมณ์อะไรกัน
ทำอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เจ๊คนสวยไงอยากใส่ชุดนี้ใช่เปล่าใช่ฉันอยากใส่ชุดเธอมากเลยสีชมพูฉันใส่แต่สีเหลืองฉันเบื่อ
อ้าวแล้วไปนั่งบอกกันทำไมล่ะเนี่ย
เอ้าถ้าไม่นั่งบอกแล้วมันจะเปลี่ยนได้ยังไงอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม
ก่อนอื่นเราจะต้องปรับเจ๊คนสวยให้แบบตัวเล็กๆลงก่อน
อ่ะตัวเล็กไง
นี่ฉันตัวเล็กเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโห เอาหน้านิดนึงหน้าแป๊บเดียวแล้วก็เราจะต้องทำให้หัวเจ๊เนี่ยนะใหญ่
ฮะปรับตัวให้เล็กแต่ปรับหัวให้ใหญ่
<laughs> ใช่ปรับหัวให้ใหญ่เพราะว่าเขาจะได้ใส่ชุดพี่ฝนพอดีไง
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหน้าแป๊บนึงเดี๋ยวปรับแค่นี้พอดีหัวแล้วยังอ่ะ
ใหญ่ไปเปล่าน่ะ
น่าจะได้แล้วอ่ะพี่เอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
อ่ะ แล้วไงต่อ
แล้วก็พี่เอกเฝ้าเจ๊คนสวยอยู่นี่นะเดี๋ยวพี่ฝนไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแป๊บนึง
อ้าวเฝ้าทำไม
เดี๋ยวหาย เดี๋ยวนะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเอาชุดนี้ใช่หรือเปล่าถ้าเป็นชุดนี้ก็ต้องเป็น อันไหนเอ่ย อัน ไหนนะสปริงสปริงอันนี้แหละน่าจะใช่ ใช่ไหมอ่ะพี่เอก ใช่แล้ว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 
ไม่รู้อ่ะ มองไม่เห็นน่ะ
แล้วก็เปลี่ยนสีนิดนึงสีของพี่ฝนก็จะเป็นสีฟ้ากับสีชมพูนะ พี่เอกเจ๊คนสวยอยู่หรือเปล่า
ยังไม่ได้ไปไหนอ่ะนั่งหัวโตอยู่เนี่ย
หัวโตอยู่เหรอ พี่ฝนมาแล้ว
อ้าวเฮ้ยแล้วหัวไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs> หัวหายไปแล้วเดี๋ยวจะเอาเจ๊คนสวยมาใส่หัวไง
เฮ้ยนี่ถอดกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอาถอดอย่างนี้แหละพี่เอกมานี่เร็วตามมา
นะ พี่เอกควรต้องกลัวดีไหม
<laughs> ไม่ต้องกลัวหรอก
เราต้องตกใจไหมปกติเห็นแต่หัวกระไส้อันนี้ไม่มีหัว
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจนี่เห็นไหมตาพี่ฝนยังอยู่เห็นป่ะ
<laughs> ก็เห็นอยู่อะว่าแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่กระสือแน่นอนอันนี้เรียกอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาแล้วมาทำไมแล้ว
เอาก็จะอุ้มเห็นยกมือมาเลยกระโดดขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวจะอุ้มเจ๊คนสวยพี่เอกรอตรงนั้นนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ฝนกับเจ๊เขาจะทำอะไรอ่ะโบ
ฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไงปุ๊กปิ๊กแป๊บนึงนะ
บู บู
แล้วก็เราก็กดปุ่มมันเนี้ย
อ๋องั้นเหรอ
ปุ่มมันเนี้ยเร็วๆอ่ะ มันชื่อว่าอะไรนะเออปุ่มอุ้มอ่ะ
ปุ่มอุ้มมาเหรอ
อ่าปุ่มปุ่มอุ้มแล้วก็กดทีเดียวพร้อมกันสองครั้งอ่ะให้มันได้อ่ะให้มันเหมือนกับได้คุยกับเขาอีกรอบนึงอ่ะ
อ๋อแครี่เหรอ
อ่าคราวนี้เราก็จะสามารถปรับตัวเขาได้ไง
แล้วไงต่อ
นี่ไงนี่ไงอย่าลืมปรับ speed ให้มันเหลือศูนย์ด้วยนะเพื่อนๆคนไหนที่ดูไม่ทันเราก็กดย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้นะทุกคน
อ้าวแล้วทะลุขึ้นไปแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวกำลังปรับให้มันพอดี
อ๋อ
นี่ นี่พวกเธอเล่นอะไรกันฉันฉันแค่อยากเปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยๆทำไมตัวหัวฉันมันเป็นแบบนี้ล่ะ เจ๊คนสวยใจเย็นๆนะเดี๋ยวได้แล้ว
แล้วไงต่อพี่ฝน
นี่ไงเสร็จแล้ว
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละเรียบร้อย
แล้วเดินได้ไหมเนี่ย
เดินได้ดิเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวปรับขนาดหัวก่อนเนี่ยดอกแดกดอกแดกเหลือเกิน
slow motion น่ะ
นี่นี่นี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวปรับให้มันพอดีอ่ะเกือบได้แล้วเดี๋ยวนะมันยังไม่พอดีกับคอ โอเคปุ๊กปิ๊กฉันว่าฉันว่าฉันพอดีแล้วใช่ไหม
อ่าเอาตามสบายเลยนุชเอาที่นุชสบายใจอ่ะ
อันนี้แหละสบายใจเสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนอันนี้พี่เอก เปลี่ยนไอ้เนี่ยอะไรนะเขาเรียกว่าสโลว์อ่ะเออให้มันเป็นปกติ
เอ่อ motion speed อะเหรอ
อ่าใช่แล้วใช่แล้วเรียบร้อยแล้วเห็นเปล่า
อ่าเฮ้ย
เห็นไหม
โอ้โห ว่าแต่ว่าพี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
พี่ฝนน่ะเหรอพี่ฝนก็ยังอยู่ ไม่ได้ไปไหนสักหน่อย
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่ไม่ได้ไปไหน
บู บู ไอ้แล้วพี่ฝนกลายเป็นเจ๊แล้วเจ๊เราจะเรียกว่าอะไรเดีย
ก็ฉันเป็นเจ๊คนสวยไงเนี่ยฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเห็นป่ะฉันกลายเป็นเออฉันแค่ใส่ชุดพี่ฝนเฉยๆนะ
เออเออ
พี่ฝนหายไปไหนใช่หรือเปล่าเดี๋ยวฉันเรียกให้ก็แล้วกันนะพี่ฝน พี่ฝน
แล้วไปไหนแล้วเจ้าตัว
ไม่รู้เหมือนกันสงสัยวิ่งไปเอาเสื้อผ้าใหม่ละมั้ง
หา
พี่ฝน มาแล้ว
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
เอา ก็มาอยู่ตั้งนานแล้วไงปุ๊กปิ๊ก
เอ้าแล้วไปอยู่ตรงไหนมาล่ะ
อยู่ข้างหลังนายไง
โอ้พี่เอกต้องตกใจใช่ไหมตกใจ
ตกใจเลยตกใจ
ตกใจ
นี่พวกเธอจะตกใจอะไรกันหา
ตกใจ ตกใจสามครั้ง
<laughs> นี่ไงโอ้โหเจ๊คนสวยของเราวันนี้ใส่ชุดนี้แล้วแบบดีมากเลยนะเนี่ยนะ
บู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 
ว้าวพวกเธอชมฉันด้วยล่ะเนี่ยงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันโพสท่าให้ดูกันแล้วกันนี่ดูสิฉันเต้นได้ด้วยนะ
ถ้าทางจะสบายใจน่าดูเลยนะเนี่ย
โอ้โหไม่สบายใจได้ยังไงนานๆฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าสักทีหนึ่งอ่ะ
แล้วนี่จะทำอะไรอะครับเนี่ย
เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนท่าดูหน่อยนี่เห็นไหมฉันเปลี่ยนท่าได้หลายท่ามากเลยเห็นหรือเปล่า
อ่าผมก็ดีใจด้วยนะครับ
ดีใจกับฉันงั้นเหรอ
เออเด้
เดี๋ยวได้เปลี่ยนอีกท่าหนึ่งนี่แอคท่าได้นะชูสองนิ้วก็ได้เห็นหรือเปล่าฉันเก่งโอ้ยสวย
เออเออเออ อาการเป็นยังไงกันเนี่ย
ฉันชอบมากเลยนี่เดี๋ยวเดินแบบให้ดู
อือหือ
อะเจิบเจิบอะเจิบเจิบ
แล้วไงต่อเนี่ยพี่ฝน
ไม่รู้สิก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาแล้วอ่ะเขาก็น่าจะดีใจแล้วล่ะนะ
อืม
เออคือว่ายังไม่สุดอ่ะ
ยังไม่สุดด้วยเหรอ
ใช่ยังไม่สุดคือว่าฉันอยากจะให้พวกเธอไปเดินแบบตรงทางม้าลายกับฉันหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ
เอาเดินแบบที่ทางม้าลายเนี่ยนะครับ
ได้หรือเปล่า
โอ้โหพี่ฝนเอาไง
ก็ไปเดินกับเขาแป๊บหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
แล้วทำไมพี่เอกต้องเดินท่านี้ด้วย
แหมพวกเธอนี่น่ารักจุงเบยนะเนี่ยความใฝ่ฝันของฉันคือฉันสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้วก็มีเพื่อนมาเดินตรงทางม้าลายกับฉันตรงนี้
พี่เอกอย่าเคลียร์ตูดปุ๊กปิ๊กดิ ก็ปุ๊กปิ๊กก็เดินเร็วๆดิ
โอ้โหนี่พวกเธอน่ารักกันจุงเบยนะเนี่ยทำอะไรก็ให้ทำไปหมดเลยเดินเร็วๆหน่อย
บู บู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 
โบว่าอะไรเหรอ
โบบอกว่าสนุกดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยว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 ข้ามทางมาลายรถไปไหนหมดเนี่ย
อ้าววันนี้รถไม่มีซะอย่างนั้นน่ะ
เออเดี๋ยวฉันเดินวนดูก่อนนะว่ารถมีหรือเปล่า รถหายไปไหนหมดละทีเนี้ย
อืมสงสัยจะเกิดอะไรแปลกประหลาดเกิดขึ้นนะ
ฉันว่าคงไม่หรอกมั้งคงยังไม่มาหรอกไฟแดงอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแหละอ่ะนั่นไงนั่นไงฉันเห็นรถแล้ว
โอ้โหผมนี่เดินจนปวดเอวเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะรถมาแล้วแล้วเราจะเดินข้ามถนนกันต่อดีเหรอแล้วยิ่งเดินแบบแบบนี้มันไม่ช้าไปหน่อยเหรอ เออนั่นไงรถมาแล้วนั่นลุงไม่รู้ด้วยนะเธอ เออไม่เป็นไรหรอกมั้งคราวนี้เขาคงหยุดแหละเขาเห็นเราเดินสวยๆ
อืมเดี๋ยวนะครับต้องชะลอรอจนเขามาด้วยเหรอ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงฉันหยุดแล้วโอ้โหยโอ้โหยลุงไม่รู้
โอ้โห เดี๋ยวก่อน หยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุดก่อนหยุดก่อนนะครับทำไม
ลุงไม่รู้ฉันอยู่เน่โอ้โอ้ฮะ
โอ้โห พี่ฝน พี่ฝนปิวมานี่เลยเหรอ
พี่เอกจับมาให้ได้เลยนะ
อ่ากำลังวิ่งตามไป
เป็นไงบ้างเธอ เออคือว่าเจ๊คนสวยคะฉันฉันขอเลิกเดินก่อนได้หรือเปล่าไม่ได้หรอกตามฉันมาเป็นความใฝ่ฝันของฉันเธอจะต้องทำตามฉันให้ถึงที่สุด